หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ข้าวจี่พันล้านนะครับ ที่วัดป่าคำเม็กนะครับนี่ เป็นข้าวจี่ที่โด่งดังที่สุดในโลกนะครับ ยิ่งพูดแรงเท่าไหร่ยิ่งดังนะครับนี่ <laughs> มาเมื่อไหร่ก็จะมาถ่ายภาพไว้นะครับนี่ เป็นข้าวจี่สูตรพิเศษนะครับ มีสูตรลับนะครับ บอกไม่ได้นะครับนี่ นะครับ เต็มกระติกแล้ว มาจี่แต่ช่วงไหนล่ะนี่
ตี 3
มาปั้นตี 2 หลวงพ่อเจ้าอาวาสเพิ่นโทรไปบอก บอกว่ามาจี่ หรือตั้งใจมาเองเลยนี่ ตั้งใจมาเองนะครับนี่ เพราะว่าเคยทำทุกปีทุกปีนะครับ เมื่อคืนคุยกับหลวงพ่อเจ้าอาวาสนะครับ ท่านว่า โอ้ โยมจะรู้หรือเปล่าเนาะว่าจะมาจี่ข้าวจี่นะครับ ยังหวั่นใจว่าโยมจะไม่มานะครับ แต่ว่าโยมนี่เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ คัดแต่คนหน้าตาดีที่สุดนะครับ มาจี่ข้าวจี่นะครับนี่ เด้อ เก็บคนละ 200 เด้อนี่เด้อ <laughs> ค่าย่องเนาะ ใส่ผู้ใดเสลภูมิอยู่นี่ เอ้า มาแต่ไกลแสนไกลตัวนี้ <laughs> ข้าวจี่เสลภูมิเป็นแนวนี้บ่ ข้าวจี่เสลภูมิ บ่คือกันเตียง เด้อนะครับ เอ้า บ่ย่านมันปนกันบ่นี่ บ่ย่านมันปนกัน สิเฮ็ดอิหยังล่ะนี่ เมนูอิหยัง ย่างหมูนะครับ หลายจี่ด้วยกันนะครับนี่ ต้องรอให้สว่างก่อนนะครับ ตอนนี้ได้ดมกลิ่นไปก่อนนะครับนี่ นะครับ โยมเขาตั้งใจนะครับ ในช่วงงานปฏิบัติธรรมนะครับ โยมวัดป่าคำเม็กนี่นะครับ นี่ทุกปีทุกปี จะมาเตรียมภัตตาหารนะครับ เฉพาะหมู่บ้านนี่ 30 กว่าหลังคาเรือนน้อยๆ นะครับ แต่ว่าโยมนี่มีพละกำลังเรี่ยวแรงพิเศษนะครับ ถึงจะน้อย แต่ว่าก็ดูแลวัดวาพระศาสนาอย่างดีนะครับ ยกมาทั้งหมู่บ้านก็ได้เพียงเท่านี้นะครับ อยู่ที่โรงครัวนี้นะครับนี่ <laughs> มาถ่ายภาพเมื่อไหร่ก็จะเจอแต่หน้าเดิมๆ นะครับ เพราะว่ามีเท่านี้นะครับนี่ หมู่บ้านน้อยๆ บ้านน้อยคำเม็กนะครับ ตำบลผาน้ำย้อย อำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ใครมาจี่ข้าวจี่ก็ดี ใครมาทำครัวก็ดี ขอให้โชคลาภร่ำรวย ร่ำรวย สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง เงินไหลนองทองไหลมา ซื้อหวยก็ขอให้ถูกทุกงวดทุกงวดเด้อ แต่สำคัญซื้อตัวมันออกเด้อ ถ้าซื้อตัวไม่ถูกแล้วมันจะไม่ออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่เป็นขั้นตอนนะครับนี่ การมูนหมูเขาเอิ้นเหรอ มูนข้าวเหนียวนะครับ จะเป็นข้าวจี่นะครับ มันมีสูตรลับนะครับ ไม่กล้าบอกนะครับ กลัวจะเผยแผ่ไปทั่วโลกนะครับนี่ นะครับ จดลิขสิทธิ์โดยบ้านน้อยคำเม็กนะครับนี่ ใส่เกลือเยอะๆ นะครับ ยิ่งใส่เยอะเท่าไหร่ยิ่งอร่อยนะครับ <laughs> ไม่รู้จะกินได้หรือเปล่านะครับ ใส่เกลือเยอะนะครับเนี่ย มีฟักทองนะครับ ฟักทองจะเพิ่มสีเหลืองและก็ข้าวมันจะอ่อนไม่แข็งนะครับ จี่ไว้นี้จนถึงเย็นก็ยังไม่แข็งนะครับ อ่อนเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าสำคัญต้องเก็บความร้อนไว้นะครับ ใส่ในกระติกไว้นะครับ กระติกเก็บความอุ่นไว้ได้นะครับ ไว้นานก็อุ่นเหมือนเดิมนะครับนี่ โยมเขามีฝีมือนะครับ ถ้าไปที่อื่นจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ แต่ว่าน้อยคำเม็กนี่จะเป็นแปๆ นะครับ กลมๆ แบนๆ นะครับ ไปบางที่จะเป็นเรียวๆ ยาวๆ นะครับ แล้วแต่รูปทรงนะครับ เป็นเอกลักษณ์นะครับ ของหมู่บ้านนะครับ นี่นะครับนี่ จัดใส่กล่องโฟมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ รอสว่างมาก็จะนำไปถวายพระนะครับนี่ เด้อนะครับนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เปลี่ยนมุมใหม่นะครับเนี่ย <laughs> มูนข้าวเหนียวนะครับ ก่อนที่จะทำข้าวจี่นะครับ สูตรลับของบ้านน้อยคำเม็กนะครับ ใส่เกลือเยอะเท่าไหร่ยิ่งอร่อยเท่านั้นนะครับ <laughs> นะครับ ผู้ใหญ่บ้านนะครับนี่มาคุมสั่งการนะครับนี่ ใส่เกลือไป 2 กิโลนะครับ <laughs> เอาคุมลูกบ้านติ ใส่ละผู้ซอยบ้านนี่ ผู้ซอยอยู่ข้างกันนี่แหละติ โอ้ โชคดีไม่มีกำนันด้วยนะครับเนี่ย ถ้ามีกำนัน มีผู้ใหญ่บ้าน มีนะครับ ผู้ใหญ่บ้านก็อยู่นี้ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็อยู่นี้นะครับเนี่ย เด้อ เป็นช่วงเช้าๆ นะครับ โยมเขาจะมาเตรียมภัตตาหารหลายอย่างมากประการนะครับ ตรงนี้เป็นข้าวจี่นะครับ มีสูตรลับหลายอย่าง มาถามผู้ใหญ่บ้านเอานะครับ ความอร่อยที่นี่นะครับนี่ ขายสูตร <laughs> โยมผู้ชายก็จะมาจัดการกับเนื้อหมูนะครับนี่ ไว้ช่วงภัตตาหารเพล
ขายสูตรเอาเงินเข้าวัดเหรอครับ
ขายสูตรเอาเงินเข้าวัดติ
ครับ
อย่างเขาแฟรนไชส์บ่เขาเอิ้นหือ
แม่นครับ แม่นครับ
นะครับ แฟรนไชส์นะครับ แต่ไม่รู้จะเป็นแฟนหญิงหรือแฟนชายกันแน่นะครับ <laughs> สูตรของใครของมันนะครับ บ้านน้อยคำเม็กนี่ข้าวจี่จะเป็นแบนๆ นะครับ กลมๆ แบนๆ นะครับนี่ กินหยังล่ะคนน้อยหือ แซ่บบ่ล่ะเนี่ย หนูน้อยตรวจสอบแล้วนะครับ คุณภาพผ่านหรือเปล่านะครับนี่ หลวงพ่อเจ้าอาวาสนะครับ เจ้าคณะตำบลผาน้ำย้อยนะครับ ยังหล่ออยู่นะครับนี่ ให้ 10 บาท <laughs> เด้อนะครับ ช่วงงานปฏิบัติธรรมนี่โยมจะไม่อยู่ไม่นอนนะครับ มาทำครัวอยู่นี้ตลอดนะครับ ตี 2 ตี 3 มาที่วัดแล้วนะครับ ไม่รู้ใครเฝ้าบ้านนะครับ <laughs> อย่างผู้ซอยผู้ใหญ่บ้านบ่ปีกายหือ เจ้ามาเยี่ยมมันนะ <laughs> เด้อนะครับ โจรผู้ร้ายอย่าเพิ่งมานะครับ ช่วงนี้นะครับนี่ เจ้าของบ้านไม่อยู่นะครับ <laughs> โอ้ย <coughs> นะครับ หลวงพ่อเจ้าอาวาสนะครับ มาตรวจดูสถานการณ์นะครับ ไม่รู้ภัตตาหารจะพอหรือเปล่านะครับ ทั้งหมู่บ้านมีแค่ 30 หลังคาเรือนนะครับ มาอยู่ที่วัดเกือบหมดแล้วนะครับ เหลือแต่ลูกแต่หลานไว้ที่บ้านนะครับ หมูทอดและทอดหมูนะครับนี่ เด้อนะครับ อาหารจะอร่อยไม่อร่อยให้ดูที่แม่ครัวนะครับ ถ้าแม่ครัวอ้วนท้วนสมบูรณ์นี่แสดงว่าใช้ได้นะครับ ถ้าแม่ครัวผอมนี่เป็นอาหารสุขภาพนะครับ แม่ครัวผอมนี่อาหารสุขภาพ บ่แม่นว่าอาหารบ่อร่อยนะครับ ถ้าบอกว่าอาหารไม่อร่อย ครั้งหน้ามันจะมาถ่ายวิดีโอไม่ได้นะครับ เด้อ มันมาน้อยคำเม็กดอกหวัดลงคอโลดเด้นี่ จะแม่นเป็นจั่งใด
เป็นอะไรค่ะ
จัก
หนาวลง
ก็บ่หนาวปานใดนะว่า
ปีนี้บ่หนาวเลยจ้ะ
อันก่อนสิมานี่ อันพระเดชพระคุณหลวงตาให้ฉีดอันหยังกับวัคซีนกันไข้หวัดใหญ่ แต่ว่าลืมไข้หวัดน้อยบาดนี้
ปีกายมันจังหนาวคัก ปีนี้มันหนาว
แม่น โอ้ สิพลาดอยู่บ่ บ้านน้อยคำเม็ก เทิงอัน เทิงฝน เทิงหนาวนี่มันมีตลอดเด้ มีซุปี
ฝนก็ฝน หนาวก็หนาว
เด้อนะครับนี่ โยมตั้งอกตั้งใจนะครับ กว่าจะใบ้ก้างน้อยก้างใหญ่ออกนะครับ ให้เหลือแต่เนื้อนะครับนี่ <laughs> ทำภัตตาหารถวายพระภิกษุสงฆ์แม่ขาวแม่ชีผู้ปฏิบัติธรรมนะครับ เพื่อให้อยู่สะดวกสบายนะครับนี่ โอ้ย มันสิใส่แว่นขยายพู้นแล้วนี่เนาะ ส่องหาเนาะ ใบ้เอาเนื้อนะครับ <laughs> ถ้าเป็นที่วัดบ้านเก่าบ่อจะบอกว่าเอาเนื้อทิ้งเอากระดูกไว้นะครับ <laughs> เด้อ ขอให้โชคลาภร่ำรวย ร่ำรวย สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง เงินไหลนองทองไหลมา ซื้อหวยก็ขอให้ถูกทุกงวดทุกงวดเด้อ แต่อย่าลืมซื้อตัวมันออกเด้อ